สวัสดีครับวันนี้ทดสอบนะครับ วันนี้เรามาทดสอบการใช้ไมค์ติดปกเสื้อนะฮะซึ่งเป็นไมค์ Boya BY-M1 นะครับซึ่งเป็นไมค์ที่สามารถต่อได้ทั้งคอมพิวเตอร์กล้องแล้วก็มือถือเลย นะฮะซึ่งไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบนี้ นะครับ นี่เป็นไมค์ติดปกเสื้อแบบนี้นะ ซึ่งจะมีสวิตช์ปรับครับก็คือมันจะต้องใส่ฐานด้วย ซึ่งเราไม่ได้ใช้ไมค์อันนี้มาสักพักหนึ่งละใช้เป็นไมค์อีกตัวหนึ่งแทนนะครับก็คือ เราก็เลยลองเอาไมค์ตัวนี้มาเสียบหลังเครื่องคอมพิวเตอร์ PC ครับ เพื่อที่จะดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะและนี่ก็คือเสียงที่เราเปิดแอร์นะครับแล้วก็รอบข้างก็มีการใช้งานมือถืออะไรกันในบ้านนะฮะ ก็ ลองฟังซิว่าเสียงเป็นยังไงนะแล้วก็มี อะไรที่น่า เปรียบเทียบกับระหว่างใช้ไมค์ USB นะฮะปกติเวลา Live ผ่านคอมเนี่ยก็จะเห็นคนใช้ USB ไมค์ใช่ไหมครับหรือไม่ก็ใช้ไมค์ที่เป็น 3.5 มิลเนี่ย ต่อกับคอมพิวเตอร์แต่ถ้าสมมติว่าใครใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยแล้วเขาไม่มีช่องต่อนะครับที่เป็นช่อง ที่เป็น ช่องที่เสียบหูฟังกับอันนึงเสียบไมค์อันนึงเนี่ยก็จะต้องใช้เป็น USB Sound Card นะครับซึ่งอันนี้เราก็เป็นเสียงที่เราใช้ไมค์ตัวไมค์ Boya นะฮะ Boya BY-M1 นะครับก็คืออันนี้นะฮะ ในหน้าจอเนี่ยมันคือหน้าจอหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะไอ้ตรงเนี้ยไอ้กระเป๋าตรงเนี้ย มันจะเป็นสวิตช์ครับ ซึ่งสวิตช์ตัวเนี้ยมันก็จะใช้ สลับได้คือถ้าเกิดต่อคอมอ่ะก็คือต้องปรับมาเป็นคาเมล่านะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้มือถือเสียบมือถือเนี่ยที่เป็นแจ็ค 3.5 เนี่ยก็ปรับมาเป็นสมาร์ทโฟนนะฮะอันนี้ก็คือเป็นไมค์ที่ ยอดนิยมนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นไมค์ ชั้นครูของผมเลยเพราะว่า มันเป็นไมค์ที่แบบว่า หลายๆคนน่าจะเป็นตัวเริ่มต้นอ่ะ ตัวนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ประมาณสัก800กว่าบาทนะครับตอนนี้น่าจะประมาณ500บาทนะฮะ ใน Shopee Lazada มีเยอะนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องหาร้านที่เชื่อถือได้สักหน่อยนึงราคาถูกก็มีนะครับแต่ไม่แน่ใจได้ข่าวว่ามันมีของปลอมด้วยนะฮะ ลองดูแล้วกันเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับแบบสำหรับเป็นของ Boya Thailand นะครับ ก็อันเนี้ยลองดูนะครับว่าเวลาเรา Live เนี่ยถ้าเราใช้ไมค์ติดปกเสื้อครับปกติอ่ะผมจะใช้กล้องเว็บแคมเนี่ยครับจะเป็นกล้อง Logitech นะครับ C525 นะฮะจะเป็นกล้องที่เป็นแบบ HD อ่ะแล้วมันจะมีไมค์ในตัวด้วยแต่ว่าเสียงที่รับเนี่ยปกติถ้าไม่ใช้ไมค์เนี่ยมันก็จะเป็นเสียงแบนๆเหมือนเสียงประชุมอ่ะมันคือไมค์ประชุมอ่ะครับไมค์ประชุมพูดคุยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามาคุยกันแบบเนี้ยมันก็คืออาจจะต้องติดไมค์นิดนึงนะครับไมค์ตัวนี้มีสายยาวนะครับ6 เมตรเลยนะ แล้วก็มันต้องใช้หางกระดุมครับเป็น LR44 นะครับ ซึ่ง ผมตอนแรกผมต่อคอมแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นหรือต้องใช้ USB sound card หรือเปล่า ไปไปมาคุยกับ Boya Thailand ครับ แล้วก็เอ๊ะหรือว่าแบตถ่านหมดหรือเปล่า ก็เลยวิ่งไปหาถ่านมา ซึ่งถ่านนี้เซเว่นไม่มีนะ ผมไปหามาจากร้านเครื่องเขียนฮะ ก็เอาถ่านมาใส่นะครับลองดูแล้วกันว่ามันใส่ถูกขั้วหรือเปล่านะครับ ลอง test ดู ง่ายสุดเนี่ยผมใช้ OBS test นะฮะ มันจะขึ้นเกณฑ์เลยว่ามันง่ายสุดนะครับ คือต้องบอกว่าเวลาเรา test ไมค์อะครับ เนี่ย แบบเนี้ย เรา test ไมค์เนี่ย เราอย่าไป ตุบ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 อย่างนี้นะฮะ เราให้เกาครับ เกาไมค์ถ้าเกิดเกาไมค์เนี่ย มันก็จะมีแบบ gain ขึ้นอย่างเงี้ยครับ ผมจะเป็นแบบนี้นะ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นลูกร้องเพลงอยู่นะ แต่ว่าก็ลองดูแล้วกันว่าเสียงการตัดเสียงรบกวนเป็นยังไงนะฮะ เนี่ยแหละ ก็มา test ให้ดูนะครับกับ ไมค์ Boya BY-M1 นะครับ ถือว่าเป็นไมค์ที่น่าสนใจเพราะว่ามันต่อคอมได้นะฮะ แต่ว่า ควรจะเป็น PC นะ เพราะ PC มันมีหลายรูไง มันจะมีรูเสียบไมค์เฉพาะ มีรูที่เสียบ หูฟังอย่างเงี้ยลำโพงอย่างเงี้ย ใช่มาเลย เนี่ยก็คือจะเป็น ต่อคอมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ใครใช้ โน้ตบุ๊กเนี่ยแล้วมันไม่มีขั้วต่อส่วนใหญ่โน้ตบุ๊กอย่าง MacBook Air ผมอะตัวเก่าเนี่ย มันจะมีรูเดียว มันจะไม่ได้ ถ้าจะต่อจะต้องใช้เป็นUSB Sound Card ครับ ก็ลองหาดูนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณสัก500อะไรอย่างเงี้ยฮะมีคน ทักทายด้วยนะฮะ นี่ อะไรเอ่ย อ๋อโอเค มีที่นั่งท่านประธานนะฮะเนี่ยลองดูแล้วกันนะ เสียงเป็นยังไง นะ เป็นไงเสียงเป็นยังไง
เสียงดีมาก
นี่เสียงดีมากนะลองให้ท่านผู้ชมฟังแล้วกันนะครับ เสียงเป็นยังไงเนี่ยผมใช้ไมค์ตัวนี้เลยนี่ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะ
ตอนป๊าป๊าใส่หูฟังแล้ว
อ่าฮะ
หนูก็ไปฟังตรงหูป๊าป๊าได้
อ๋อโอเคนี่ไง
เพราะว่ามันดังมากแล้วมันก็ดีมาก
ใช่ นี่
สุดไปเลย
ราคาแค่500นะครับ นี่ เป็นไมค์ติดปกเสื้อนะฮะให้เสียงรอบทิศทางนะครับ
500แต่ว่าดีจริงๆ
ดีจริงๆ สายยาว 6 เมตรนะครับ ใช้แบตนี่ LR44 นะครับ แบบนี้นะฮะตอนนี้บอกสินค้าหมด เดี๋ยวลองดูใน Lazada ให้แล้วกัน นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับ การใช้ไมค์ติดปกเสื้อมา ติดอันนี้ นะครับ ลองดู เดี๋ยวต่อคอมนะฮะเดี๋ยว USB Sound Card จะไม่เคยลอง เดี๋ยวลองหามาลองนะครับ น่าสนุกเหมือนกันนะครับว่า ก่อนนั้นเนี้ยก็เคยคิดว่าจะเฮ้ยหรือต้องใช้ไมค์ USB หรือต้องใช้ไมค์ 3.5 อะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆ แต่ว่า ตอนนี้ลองดูก่อนแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์อะไรในมืออย่างเงี้ย เพราะว่าเชื่อว่าคนที่ทำ YouTube อย่างผมทำ YouTube เต็มที่เนี่ยก็ประมาณ2ปี 2016 นะฮะ ตอนนั้นไมค์เนี่ยก็ ก็ประมาณ นี่แหละ700-800ถือว่าถูกละ นะครับตอนนี้ถือว่าดีมากเลยช่วงนี้นี่คือไมค์ถูกมากอ่ะ ไมค์ดีๆถูกมาก Boya ใช้ได้แล้วครับ ถือว่าโอเคเลยนะฮะแล้วก็เนี่ยลองดูแล้วกันว่า เสียงเป็นยังไงนะครับมาบอกกันได้นะ ไงก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายตรงนี้